ปลาพอคั่วพอคั่วมื้อนี้ได้ปลาใหญ่กินแดงพี่น้อง สบายดีสวัสดีเนาะสบายดีตอนแดงๆพี่น้องมื้อนี้ได้อาหารดีอ้ายเพิ่นเอาปลามาผาก เป็นคลิปช่องซะพี่น้องมื้อนี้กินข้าวแลงนำกันเด้อปลาอิหยังเขาเอิ้นหึ
ปะนะ
ปลาไหนบ่
อืมมาจะมาโคง
ปลาน้ำคลองพี่น้อง
ไหน
น้ำคลองหรือน้ำโคงเลย
ของ
<laughs> ปลาน้ำคลอง ปลาใหม่ๆสดๆโอ้ยอ้ายเพิ่นสิลงมือโอ้ผูดผูดขย้อนสิคั่วอยู่ในเรือน เออ อุ๊ย อันนี้มันเป็นอันนี้แบบสดๆเฮ้ยมีไข่บ่จักนะ
ไข่บ่จักเขาว่า
อ่ะ
ไข่เขาว่าตัวเฮาอยู่เรือนน่ะสี่โตบ่ไข่บ่โต
มื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูก้อยบ่แม่นบ่
เกาะเกาะเกาะ
ก้อยกินกับผักพี่น้องก้อยกินกับผักแล้วก็สิก้อยซ้ำครึ่งหนึ่งหรอกเนาะแล้วก็สิปะไว้เฮ็ดพาข้าวลงบัดนำให้แม่นำพี่น้องเพราะว่าอู้ยพายอู้พายหนึ่งนี่ก็จักสิเบิดบ่เบิด
เกาะไอ้นะ
เอ้อเว้าแล้วมันก็บ่หลายปานใดดอกก้อยเนาะ
บ่ได้ดอก
ถือว่าเนื้อมันหนาบ่จากปลาอันนี้เนาะ
น้าไหนแม่ใช่แม่
อ่ะ
เหนื่อยนา
นะ
แม่ใช่
เดี๋ยวนะมาติ
เอาน้ำในท่อนี่นี่นี่ท่ออยู่นี่นั่นเด้อ
คัน
มาจังแห้ง
มีคันมันเหลือ
โดย เฮ็ดพาข้าวอ่ะ
เอาเสียตั้งแต่เจ้ายังน้อยๆ
ให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าใส่ขี้มันบ่จ๊ะขี้มัน
เด้ไข่ดีโอ้ ไข่เออคือแข็ง
<laughs> ฮะ
<laughs> หรือว่าปลาไข่ใช้น้ำหน่อยเอายางใช้สิ
บ่นะ เอาใส่กระสอบมาเออโซ่ท่อมันบ่ถึง
อันนี้ก็เปิดได้แม่นบ่
เออนี่ก็ได้
เฮ้เฮ้
มันเปิดยากตัว
สิยากอิหยังพอแปลง
ฮะ
เอามีดคมๆมาแลอีดาเบิ่งไปเอามีดให้ก่อนโลละสามสิบ
เออ
โหคือถูกแท้
มั่วมั่วไปซื้อปลาอยู่สิซื้อปลาอยู่
เขาอันนั้นเนาะท่าน้ำมันสิแพงหยังเนาะ
ค่าน้ำมันสิแพงอยู่จ้ะ แต่เงินแสนหนึ่งซื้อได้เป็นโลปลายสองโลสามโลกินเงินแสน
โตเท่าไหร่นี่โตจักแสนนี่
อ่าก็สี่โลคิดว่าตี้แสนปลายแสนสามแสนสาม
อีนี่ฮะ
ฮะก็อีนี่เลยโลสามสิบพัน
เอ อ ตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทพี่น้องร้อยหนึ่งเจ็ดสิบพันแสนสามเออ ตัวละร้อยกว่าบาทพี่น้อง <laughs> แต่บ่อยากซื้อ
สองร้อยได้เว้ย
เออร้อยสองร้อยบ่บ่ฮอดบ่
หัวหกสิบปลายพันแสนสามกับสองร้อย
เออประมาณนี้พี่แหละพี่น้องปลาแต่บ่อยากซื้อเนาะแต่ว่าก็ราคาน่ะอีหลีแหละฮะ
สองร้อยบาท ครบเดี๋ยววะเนี่ย ตัวไหนครบ
เออตัวแดมนี่ตัวแดมเออ
ตัวนี้วะ ตัวแดงวะ
เรามาลุ้นกันว่าจะมีไข่ไหมเนาะ
มีอยู่แล้วไข่
โอ้อย่าว่าอย่า
ครบวะเนี่ย
<laughs>
โอ้
<laughs> สุดครบนี่ล่ะฮะ ลาไปหามีดดำ
โอ้ยเขาจะคมดึก จนคม
มาคั่วอยู่นอกเนาะพี่น้องเพราะว่ามันอันนั้น มันตัวใหญ่มันมืด มันเปื้อนมันขาว
ไข่ดีว่ะ
แน่นอ
ไข่เต็มท้องเลยอะ
ติดอันนั้น
ไข่ก็เป็นหมอจาก
ติดเดืองมาจากเลยจังแดงจึงคืงอยู่ อะไรจะไปล้างเอายามัน
แกะตื่นนะวะเฮ้ย้
โอ ตื่นนะเฮ้ยตื่นไหวเว้ย ตื่นขึ้นมาดูดนุ่มไปละ <laughs>
นี่เนี่ยสีมันออก
เออไอ้ขี้หัว
ตื่นขึ้นมาก็
ไปเบิดซะ
ควัน
กินโลด
เบิกสีมันอยู่หม้องนี้ไหม
อืม
จะเอาสีนี่เนาะ
โอ้มันหนาเป็นหนา
อืม ดืบเอา
ที่ไข่เต็มท้อง
ขัวปลาบ่เป็นโอ้ใครดื้อขี่เอาดีๆ
ไข่นะ โอ้ยเราขี้
จานมาขี่พุงเป่ามัน <laughs> ขี่ยังขี่พุงเป่ากะย่ามันน่ะมันติดกระดูกกันพอได้มันสุดนั่นดิ ไปดื้อเอาเนี่ยน่ะกะย่ามัน
เอาออกเลยเอาออกเลยว่าเอาแต่เครื่องเดียว
เอาออกโลดแหล้วคั่วไว้โลดแหล้ว สิเอาออกแต่เครื่องเดียวอีหยังสิไปเพาะกินซ้ำนี่ เลย โอ๊ยไปไล่งัวให้แม่ไว้ไว้
เออ
อันหยัง
นี่บ่
เออ
ไข่วะฮะ
ใช่
ไข่
ป้าโธ่สามสิโตะ
ฮะ
ไปเอาไปไว้ลูกมีบ่ถ้วยใหญ่บ่แม่เบิ่งคือพวดอันนั้นปะหัด โอ้ โอ้โอ้แตกคักๆบัดนี้ของแม่ ไปไปไปว่างไปเดี๋ยวเอาถ้วยมาให้ลูกเฮืองไว้หนึงลูกอีหยังวะฮะขี้มันออก
ขี้
อ้าขี้มันคือบ่ปลาไว้ให้อีพ่อเฮ็ดแจ่ว
เจียวจะขี้ขี้แตกต่างของมันอยู่เจียว
บีมันเป็นผีมันได้มันเป็นบีมันได้
โอ้ ขี้ดับมันบ่
เออมีบีมันสีเขียว
จะมานั่งขับข้างคักแต่กูไปยืนล้างลูกเฮืองหมูไว้มันไก่น้ำพุ
จอกินใจ
ไว้ไว้ดูไว้หมดหมดหมดไม่มีหมด
อาบน้ำนะ เอามา
โอ้โหไป
เอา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 
หนาวบ่ลูก ไปไปไปค้นให้มันไว้ เออไปค้นให้มันเบิดดกเด้อค้นไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปงุมานั่งเบิ่งกันคั่วปลาวะ ตัวใหญ่เนาะ เอานะ
เจอโตสี่สิบโลสองขีแน่นอน
เวลาอันนั้นเฮาหว่านแฮมันสิบ่ตำตึกบักแฮงบ่เนาะถือแฮบ่ถือหยังก่อนนี่
ทำแขถือกูเลย
<laughs> เขาตึกเอาแต่ว่า
ในหมกซื้อเคเอาเข้าไปโพกมันขึ้นนั่นน่ะ
เออ
เนี่ยหมองเขาเอามีแต่ป่าเป็นบุงป่าเลยเขาบักจังหวัน ไว้อยู่กับอยู่กับ
อาบน้ำเด้ออาบน้ำแต่เว้นเด้อมื้อนี้หนาวแล้วมื้อนี้ได้ เออเก่งหลายไปพบไป
ซอยเลยบ่
เออคั่วไว้ก็ได้ไปไปไว้จะหน่อยไปไว้แล้วก็
นี่เขาซอยเลยบ่
เนี่ย
เป็นหยัง
เรียนรู้แล้วไข่
ตอนนี้เราคั่วปลาแล้วเนาะพี่น้องกำลังซอยนะบ่แม่นคั่วคั่วแล้วเลย กำลังซอยจ้า มื้อนี้กินข้าวแซ่บเด้อมื้อนี้เด้อพร้อมหน้าพร้อมตาอาหารดี อาหารดีจ้าก้อยปลาเนาะ เมนูแซ่บที่
เอาหมอติ
จะใส่ได้ติมันสิบ่พอต้ม
เอาหมอมาหมอหน่อย
ฮะ
จะบ่เห็นผัก
ผักอ่ะ
เอาหมอหน่อยติ
<laughs> เอาหม้อน้อยมาเด้อไวเทิงหัวจะโดย บ่บ่ถ้ากินข้าวนี่ลูก พอแล้วกับของกินเด่น อันนี้คือเครื่องต้มเนาะพี่น้องเรากำลังจะต้ม
เอาได้ไม่ได้ที่มานี่
หม้อเราพดแล้วเด้พดแล้วพดแล้วเอาสิงไข่บักนาวอันนี้มาใส่เอาหยังมาล้าง
นี่เดี๋ยว
เออไว้หั่นก่อน
ไปยังสิเอาไว้เลย
เอ้าขี้ไข่มันก็สิออเบิดบ่
เอามาใส่ครับเครื่องเลย
บ้าสิเฮ็ดแจ่วเบิดน่ะลูกเต้าเราสิกินได้เอามาต้มแต่บ่
ไข่บ่
เออ
เอาแต่ขี้
มีแต่ขี้มันแต่ว่าบ่โอบ่เอาไปเสียดายมัน อื้อขี้ไผสิไปจับเบิดขี้ปลา
ครบเบิ้งไหน
เออเอามาต้มให้ลูกๆหลานๆกินไข่มัน
เนี่ยไข่มีขางเดียว
เบิ่งแน่หั่นบ่บ่ให้แม่ใบดอกคั่วหั่นอย่ามันแยะเกินไปตัวดำๆมันน่ะแม่ใบ เดี๋ยวสิเจ็บท้องอีพอแล้วก็พิษขี้ปลาเนี่ยตอนนั้นจนได้ฮอดโรงหมอ
แต่กินได้
อีหยัง
กินได้บ่ป้าป้าแม่สิอาบน้ำให้น้อยๆนี่ท่านน่ะอาบน้ำอยู่ไป ไปลุกคนถู ลุกๆมาไหม
อย่าปาก
อย่าพาคนนะ
อย่าพาอีกนะ เออต้ม ใส่เครื่องต้มแม่ใบจะปรุงนะเด้อหม้อต้มเด้อมันพดอะจะปรุงซะข้อยสิอาบน้ำให้อีดา
นี่บ่ใบขี้หูนี่
บ่ แต่สิงไข่นี่แหละเออเอาอันนั้นหากอันนั้นใส่เด้อเด้อ หากผักหอมเปาะมานะใส่ได้หลาย
กูเลยย้านมันมีร่างทรง
ถามหาโพดบ่จัก
บอกกันตอนเราอารมณ์ดีมันก็ดีได้ มันร่างทรงเขากูเลยเมื่อ
มันพอแล้ว
อ่ะอีดาอีดาออกไปก่อนได้ออีดาได้อย่าสิไปวนแม่จ้ะเด้อ
พอแล้ววะ
เอาไปเดี๋ยวมันหนองไปแพงไป
มันบอกว่ามันจะมาเป็นหนังตรงหลวงเนี่ยนี่มันผัดเป็นยังไง
เห็นออกมาใส่ต้มมันก่อนที่หนามัน
แล้วก็เท โอ้แล้วก็เทใส่น้ำก่อน
อืม ขอแค่ดูว่ามันสุกซื่อๆพอแล้วมันสิมุนบ่ได้ปลา
<laughs> บอกก็ว่าขันไป
อันนี้อารมณ์ดีอันมีแนวสุหลางส่งเขากูกูจนยาน
หมอน วะ
เอามาเพจใส่ดีบ่
พี่ที่ไหน
ยับออกอีลายับออกไปย่างไปพุ่น
อีดาวพี่น้องมาแม่ไหม
ไว้วางกล่องแม่
มาพี่อีดาวพี่เอออีดาวโอ้ยอีดาวมันกับคนยังบ่ไปดีน้ำหนองเหรอ
กล่องมันใส่ลายพวกมันใส่
ยังบ่ไปดีน้ำหนอง ไปดีน้ำบังฮัมปะ
พอพ่อต้องข้อ
ไปดีน้ำบังฮัมปะ
บ่บ่อันนี้บ่
บังฮัม บังฮัมท่านมาเอาสื่อมันดื่มสื่อมันไหน
เห็นบ่ลูกเนี่ยคือบ่เฮ็ดแบบเปิดแฟลชเนี่ยมึงยายแต่คือเฮ็ดเปิดแฟลชได้
ไปหาไปหา
ถ้ากำลังขันพี่น้อง ขันแบบลวกน้ำหอนเนาะ
อืมถ่ายดีๆเด้อ ถ่ายดีๆ
ลูกเศร้ากินบ่แล้วก่อนดีปรุง แม่พยายามตายจะมันตายอยู่บ่แม่พยายามซั่น
ก็เมนเขายังอันนั้นเลย
ซุปดิบๆแต่แห้งอันนี้ เรื่องอันนี้ก็อ่ะอันนี้มันแซ่บพ่อบ่นี่
พ่อ พ่อ
พี่น้อง มันอ่อนเกินไป
ถ่ายดีๆถ่ายดีๆถ่ายดีๆ
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยวจะนอนถ้าจังสิไปก้อยจ้าพี่น้องต้มไปจะได้ต้มแซ่บแล้วบ่
เรียบร้อย
ตอนนี้เขายังทาผักหอมบัวพี่น้องทาไม่ใบ
ใช้ผ้าหอมบัวนี่บ่
ไม่ใบเราไปเอาผักหอมบัวจะพาเอาใส่นะต้ม เออใส่ดอกมันทันได้ลายนะไอ้ ขอยว่า ซอยใส่ต้มค่ะใส่ลาย เรียบร้อยแล้วตักดูได้เคยตักดูได้
ตั้งเหรอ
เออ
ตั้งกับตั้งที่
ตักดูนะ
ตามสวยเนาะตก
เออ ถ้วยเออซ้ำ ก้อยฮะพี่น้องก้อยปลา ในใบอู้มีดซอยอันนั้นเพิ่น มีดน้อยๆคือจำมังได้นี่
เดี๋ยวนี่เลยนะฮะ
หึอ๋อปลาค่อยคนในที่ให้มันมีน้ำมีอันนี้นะเด้อ
เดี๋ยว มันมีน้ำนี่เด้นี่เฮ็ดจะได้สัก
อ่อนโพดบ่จะโอ้ยใส่น้ำตำต้มใส่น้ำไปยัง อืม เอากเอาจองยางคนมอน มันหอน ฟาดกล่องคอยถ่ายเด่นบ่ายบ่อันนี้ได้พอดี
ใส่วันใส่
อะไร
พอแล้วเนาะ
ผักค่ะพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อมื้อนี้เด้อพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง กับข้าวแดงเฮาแซ่บเด้อมื้อนี้ได้
ดีเลยดีเลยนี่นี่นี่เอาไปซะนี่ร้านเป็นเขีย
อือๆๆจะตักใบโลดเขาสิเอานำมา ย่อยค่ะมันถ้วยน้อยได้จะก็ตักสี่
ตักยังยาจะยังมาใส่ถุงเนาะ
เดี๋ยวข้อยเอาผักออกไป เออกินให้มันเทิงกันนี่แหละบ่อยากเอื้อมอยากไกลมัน
เอามาอีกถุงหนึ่งถ้วยหนึ่ง
อือๆพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน มื้อนี้กินข้าวสามัคคี
ใช่
เนาะเนาะ
กินข้าวสามัคคี
ขออนุญาตถ่ายคลิป <laughs>
ว่ามันยอม
อาหารเพียบมื้อนี้
เอ๊ะ
อิหยังลูกสาวข้อยซะมาจองไปจองมาตักอันนั้นไข่ให้แหน่เฮ้ย
โต๊ะมูซิงเนี่ยมึงครับ
อ้ายตักไข่ให้เพิ่นแหน่ค่ะ
โต๊ะมูซิงกับหมออะไร
มีบ่เห็นบ่
จะจะยังลูก โอ้ย
เรียนบ่ายก็มืดมืดแต่กล้องก็ได้
ใส่สักกับครึ่งโบกเลยเว้ยสองคน
เฮ้ยเอาจานมาจกเขานี่เป็นยังวะอ้าย หม้ออ้ายใส่เนาะ อ้ายเอาจานมาจกเขาแหน่อ้ายจักซองใบ
ยื้อเอาหนา
นี่
กินกินโดดโอ้ไอซ้อนกินบ่ได้เนาะ
โอ้
เอาลง
มามามากินน้ำกัน
โอ้ยอยู่แต่ว่า
มาเข้ามา
นั่งโดดเอื้อผู้นั่งค้างอายโดด ตั้งกล่องข้างๆนั่น
ตัวที่มาอยู่พี่เว้ย โอ้ อยู่ใต้พี่น้ำมันจะมวน
อยู่บ้านเท่าไหร่
กินโดดนั่งโดดไม่ใบนี่นั่งข้างนั่งไม่เคยนั่งไหม เออเออจกเขาเอาเออ
เอาถ้วยใส่จานเออถ้วยใส่แก้ว
ไปบ่กิน นอน
กินคือกันขัวใบได้เทื่อว่ามีคนอัน
เอาแนวใส่กะเกิดเอาไปบ่ได้เอาไป
ติดเลยบ่
เอาไปเท่านั้นแหละ
มุมใดมันจักสิอันนี้ โอ้ยสาดกันหน่อยโพดเนาะบ่วิดกันซ้ำ
ไปมากิน บ่สอนลงถามมาลงก็สอนเนาะ
บ่วิดกันนึกกดจะไง
บ่ต้องกินบ่ลูก
เฮ็ดอ่ะบ่ทันได้กินบ่อันนั้นไอ้บ่สอนแนวนี่
บ่บ่
กินบ่ทันได้ได้
ไหนลูก
นั่งแม่แม่ใบบ่ได้ดอกเขาไปกินน้ำก่อน
มานั่งไก่บัวปิดดี
ฮะบ่นะ บ่เคยไกลตัวเถื่อ
เวลายังเขาเขาหันบ่
เออเอออีดาโอ้นั่งกินกินนั่งนั่ง
เอาอยู่นี่สิได้ลงขวดทาง
ครับ
ไปไปเดี๋ยว นี่ไปไปแล้วเนี่ยลูกไฟไปได้ไปไปไปนั่งไป
เขาเมาหันอยู่ตั้งนานมีจักเขาเมา
เอาเดียว
เขาเมามึงวด
เอา
ไม่เคยอันนั้นสวยไปไปช่วย
ตัวเมื่อเขาก็บ่ได้เขาบ่จักว่าตัวเมียอยู่หัน
ยกยกมาเลยนะยกใส่ในน้ำใส่ใส่
เอา
เขาเมาหัน
หม้อ
อืมอืม
มีพี่น้องตัวได้อยู่หัน
เออ
พี่น้องเขา
ยกเขาเราไปเลย
ไปเลย
แล้ว
นั่งไม่ไม่ไหว้นั่ง
โอ ยไม่ต้องบ่จักหรอกเขาที่บอกเมื่อ
โอ้ยกูจะมาทุ่มนี้ดิ
นั่งพี่นั่งพี่มันจังอันนั้น
นี่นี่จะไปนั่งใส่
นั่งนี่บอก
ใจดี
ถามหามันเด้อว่า
เออเออนั่ง
เอาปริง
เมดีเมดีแล้วเป็นจะได้เหรออยู่ดีมีแฮ
แม่ยังมาวีแม่ แม่จะยังมาพี่
ตั้งบ่น่ะ
ให้ป้านั่ง
นั่งโดดนั่ง
น่ะ
เมดี
โดดได้ได้แล้วป่ะ
บ่
ดี
จะทำกันนั่นจะทำกันเดี๋ยว
เออ
บ่ครับบ่
บางเกาะ
แล้วเป็นแพ้
นั่งโดดนั่งโดด
ไปให้มาพี่ใช้กล่อง
โอ้นั่งโดดแล้วสาวไปไหนเรายักเราใหญ่
อ๋อ
เอามอไซค์
อย่าบังเกาะ
อยู่บนน้ำกินนี่
เอาในโค้งหมูยักษ์
บ่เขามอมึงหมด
โอ้ยเตยนึ่งข้าวจะสามโมง
เป็นแพะอยู่ไส
เนี่ยเขาจะคล้องเขาของจะมันหอมๆเนาะ
โอ้โห
โอ้ยยังยังดี
มันโจ๊กมาปะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเนาะ
โจ๊กไปเลยไปเลย
มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตา
เขาว่าจะไปในบาทนั่นตอนนั้น
มันเดือกินเขาเด้อ
เอ้ยป้าลุงกินข้าวเนี่ย
โน่สามสิบพัน
เอ้ยป้าลุงกินข้าวเนี่ย
สบายดีพ่อแม่กิน
ป้า
ไปส่งรถที่ที่ที่
ป้าอีเดอีหลาก็มุ้ยอยู่ป้า
ไป
ยัง
สูง
เออ
นี่
เออพี่เอามาเลยเลย
ป้าจะอีจะยัง กูตามไปซื้อดอก
ป่วยป้าผู้ยังมาคุยเดี๋ยว
ยังนะคือ
เขาไม่ได้ช่วย
บ่ได้มันสิเอ็นนำแต่หมากกันเนาะ
จึงต้อง
จอย
โอ้ยว่าว่าจะกินบ่พี่
เอากินได้
นี่
ต้องไป
มาพีกเอ็นบ่ใหญ่
เอา
มากเอ้า
ลูกเออเรื่องของตำหัว
ไปนี่แม่
โอ้ยของแม่ของแม่
แต่ขึ้นหน่อยหน่อยง่าย
ป้าเนี่ยพอเวลา
จะกินบ่
มาอยากจะเนาะภาษา มันยากมันนอกมันก็นอก
เป็นเปลี่ยนก่อน
เขาแบบมา
นอนแล้วบ่ โอ้ยใช้คนนอนเลยอีกอย่างมันก็ยังเงียบเนาะ
ว่าทีนี้ว่ามันคัดกัน
ญี่ปุ่นมันเงียบ
เออว่านี่นี่นี่เออ
เป็น
ตัวให้เราตัวที่ได้ได้
ตัวโตนะ คนที่เขาเทศคนโต
อยากคนมาส่งให้
เป็นยัง
ใหญ่
เป็นสนามรถเหรอ เป็นยัง
ดูอะไร
เนี่ยพวกมัน
หมออันนี้เมื่อวานนอนผิดก็บอก
นั่นใส่
นอนท่านที่ไงอยู่หรอ
บ่
หมูหวานหลาน
เดี๋ยวว่า
บ้านเหรอ
เดี๋ยวมาส่งรอนแล้วมาส่ง
อย่าง
เอา
ยากนะ
มันจีนก็ยาน
โอ้ยบอกยังไงกันนะ
เรื่องก็ก็บ่ได้ออกของน้ำเดียวจะเตืออะไร
เล็กน้อยแม่
ได้บ่ยากเออ
พี่
ก็ก็จะบ่มาจะนอน
ยากมากนะไอ้ที่มันสอบขางจ้องขางตรงเอวกูอยู่
ฮัลโหล
เออดีดีกูจะเบื่อ
ฮัลโหล
นี่กู
มันกระแดนยังไง
ยังเป็นจิเป็นยัง
ตะกี้ก็คือยากแล้วมันขึ้น
ยังเป็นจิเป็นยัง
อ่า
เก้าโมงขึ้นไปแล้วก็ยัง
กังเบ็ดก็จะไปสามเขาเบื้องกันทางรถตะกี้แน่มันแน่มีได้ได้ยินมาผ่านตายได้ก็ได้ยินได้ไปทาง เขาอยากนะ
เอาว่าอันนั้น
ไปยังอยู่ผู้เดียวเลย
จอยจอยพูด
เจ้ายังมาไกลเนาะ
มาตู่ใจขาดเด้เฮากลับมาชมเรามาเจอเจอครับ
เอาปลาเอาปี
กะตี้ไปว่าบุญกะตี้หมอตู่เสียตายแล้วเสียว่า ว่าสัตว์มันทำนี่คือแลนฮะทำได้ทำได้
อยาก
แลนฮะเสียโอ้ย
ตัวยังตัวยังมันออกมาตัวยังบ่แดนมันมาแล้ว มันแดน
หามันโอ้
โอ้เนี่ย
โอ้
จะมาสัตว์ใหญ่จ้ะ
กินนะ
ว่าจะได้
อืม
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ยอยากมันระเบิด
บ่ได้
จนมีฟ้าแล้ว
อืม ยังที่กินรถได้หรอ
หั่นหั่นเป็นอันนั้นเนาะ
อืม
อันเดียวก็ใส่
ไปเรียน
ใส่มันสิซุปปอดมันก็ได้
มือไว้นะเห็นแล้วก็เอาขืนขางมันจะเสียไปพุ่ง
อืมยังมาดีกันเลยเออ อืม
คุณน้าหน้าบอก
คือใครวะเนี่ย
พอมึงบ่ปากเราพอมึง
มา
เอาพี่อันที่น้องพี่กับเฒ่าจัน
มันตันหินเนาะ
ผมมามาเอาขี่รถกลับหมด
มันตันหิวเนาะ ยังบ่
หมดมัน
แต่ก็มาแล้วก็มามันดิ่งแห้ง
เบิ่งที่ความใหญ่ขนาดเรานั่น
โอ้อันนั้น
เฮ็ดบ่ฮู้เบิด
บัดต้นต้านยามอยู่เมืองเฮาแหละเนาะคอยเรายังอยู่แข่งบ่แม่นเนาะ
ว่าจะออกไปห้าโมงเลย
มันก็มันก็วิทย์เอาแล้วของแกงเดียวก็มีเรื่องแน่นอน
เออไปอยู่มันบ่มีเวลา
เมืองแน่นอน
อีดาอย่าไปเฮ็ดมันเด้อ โอ้มาไวๆ
ไปได้อ่านอยู่
เนาะมาเจ้าจ้ะปะ
เกี่ยวไปสองสามเถื่อไปได้
อืมอย่ามาเป็นมาผู้อื่นนะดื้อ
แต่ไปแต่เราบ่มีเวลา
มาเป็นแบบจับอะไร
ก็คือเด็ก
อืม <laughs> มาไวๆกับพ่อใหญ่นะ
หาหาดู
จบเนี่ย
มาบายบาย
พี่น้อง แซ่บได้มึง
มาบาย
ปลาดปลาตัวหนึ่งขนาดมันยังอยู่ก็ยัง
บาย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 
เมาบ่จัก
แซ่บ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 หลาย
อ๋อ
สี่โลห้าโล
บ้านมันยุ่ย มาต้องอยู่ให้หมก
เอาไปตีแล้วก็นะ
หมก
อืม
บอกว่าเขา
อิ่มแล้วบ่ล่ะ
เก็บมาตอนไหนโอเค
อืมโอ้ยอิ่มนั่งทานั่งทาบ่ขี้ดื้อเด้อ
ห้าบันนี้
นั่งทาเด้อ
มีไปในแม่
ตัง
เกือบพัน
ตังแม่ตังไม่บอตังแม่
ชื่อตลาด เดี๋ยวเราเนาะพี่น้องอาหารแลงมื้อนี้ ครบหน้าครบตา แซ่บหลาย ของกินบ่หลายก็กินนำกันพร้อมหน้าพร้อมตาคือจะว่าแซ่บเนาะ ไปพี่น้องแม่น้ำขิงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าขอบใจขอบคุณที่มาให้กำลังใจ
ต้น
สบายดี
สบายดีป่ะลูก
โดยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม